อ้าวสวัสดีครับเอาละครับผมเปียกข้าวปุ้นบายกะฉ่อนนะครับ พี่หน่องวัดอรุณนะครับ
ครับผม
ครับ เรามีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับท่านผู้ชม
ครับ
ที่กำลังชมการถ่ายทอดสดอยู่ในตอนนี้
ครับผม
เนื่องจากว่าทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอม โดยในห้างวิทย์วัดอรุณและ เฮียโตวัดอรุณ สองบอสใหญ่
ครับ
นะได้จัดงานนะครับวันคล้ายวันปราบดาภิเษกขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งเราจัดทุกๆปี
ครับผม
แต่ปีนี้ก็จะมีความพิเศษ
วัน
ขึ้นมา
ครับ
อ่ะพี่หน่องมีอะไรพิเศษครับ
ก็คือเวลา9 นาฬิกานะฮะ
ครับ
เราจะมีการลงทะเบียน
ลงทะเบียน
ครับ
ครับ
ผู้ที่จะมารับแจกข้าว
ข้าวสารเนี่ยนะครับ
ครับผม
จำนวน
1,200 ถุง
1,200 ถุง ถุงละ 5 กิโล
5 กิโล
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ กองพะเนินเทินทึกอยู่นี่นะครับ ข้าวสารจำนวน 1,200 ถุง
ครับ
ซึ่งเราจะทำการแจกในวันที่ 28 นี้
ครับผม
แล้วรายละเอียดของงานเราครับพี่น้อง มีอะไรบ้าง
ก็คือหลังจากลงทะเบียนกันเสร็จเนี่ย
ครับ
เวลา 11 โมง 11 นาที
ครับ ครับ
เราจะมี การทำพิธีบวงสรวง
บวงสรวง
ครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
โดยพราหมณ์หลวงพราหมณ์ฉัตรชัยทองสวัสดิ์
ทองสวัสดิ์ครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นนะฮะเรา
ประมาณเที่ยง
คือ เราจะมีพิธียกดาบ
ครับ
ปกติเนี่ยทางวัดอรุณเนี่ย
ครับ
เขาจะมีทำอยู่ แต่ที่ทราบมาก็คือ คนที่ทำเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว เราก็เลยทำพิธียกดาบเนี่ยขึ้นมา
ครับ
จะสืบทอดต่อไป มันเหมือนเป็นสิริมงคลของตัวท่านเอง
ถูกต้องเยี่ยมเลยครับเยี่ยม
ครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับพี่น้องครับ
หลังจากนั้นประมาณเที่ยง
เที่ยง
ฮะเราก็จะให้ พี่น้องที่มาในงานเนี่ยไปรับประทานอาหารกันครับ
โอ้เรามีโรงอาหารมีโรงทานด้วยโอ้โหสุดยอดมากๆโอ้นี่มันขาดไม่ได้เลยเสี่ยหนุ่ยมังกรบิน
ครับครับผม เดี๋ยวมีเซียนุยกาแฟโบราณ เหียเคียงและหน้ายอดผัก
โอ้โหขึ้นชื่อครับ
ครับผมแล้วก็มีขนมปลากิมไข่เต่าครับผม
ปักกิ่งไข่เต่าโอ้โห
เยอะๆครับคุณเปียก
ครับผม แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากทานอาหารเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
เราก็จะมีการแสดง
ประมาณเที่ยงครึ่ง
ครับผม มีการแสดงก็เป็นสิงโต คณะ
ลูกหลวงพ่อโบสถ์บน
ครับผม
นี่บุญชูวัดเสวต
ครับผมมังกรทองการเทใช่การเทพาครับ
เทพาดำทุ่ง แล้วก็มี กลองยาวขุนพลเจริญพร
ครับผม
กระตั้วแทงเสือ
ครับ
นี่ลูกเจ้าแม่กวงอิม
แล้วก็มีกระบอง
โอ้สุดยอด
ครับ เยอะเยอะครับ
อ่ะหลังจากชมการแสดงเสร็จครับพี่น้องครับ
หลังจากชมการแสดงเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
เราก็จะทำการแจกข้าว สำหรับ
เวลาบ่าย 2 โมง
ครับผมสำหรับพี่น้องที่มารอรับแจกข้าวนะฮะ
ครับ
เราก็จะแจกคือจะแจกไปให้หมดนะฮะมีเท่าไหร่เราแจกหมด
เราจะแจกสำหรับผู้ที่มาลงทะเบียน
ครับ
เราจะมีบัตรคิวให้
ครับผม
จำนวน 1,200 ถุง
ครับ
ไม่พอแค่นั้นนะครับพี่น้องครับ นายห้างวิทย์วารุณและเฮียโตวารุณมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะ
ครับผม
นี่ครับ
นี่เลยครับนี่
นี่ นี่
ซีดีของ
อ๋อมีซีดี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับรัชกาลที่9
โอ้เรามีซีดีเป็นที่ระลึกด้วยนะ
ครับผมใช่ใช่ แล้วก็ รูป
ครับ
องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่เราปลูกทำการทำปลุกเสกที่วัดอรุณ
ที่วัดอรุณ
ครับผม
โอ้นี่สุดยอดทั้งนั้นเลยนะโอกาสดีๆอย่างนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ แล้วก็ ต่อเนื่องมาถึงทางนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีมาม่า
มาม่า
ประมาณ 10-20 ลังอะครับคุณเปียก
แต่ของพวกนี้เนี่ยเราจะแจกแบบว่าคละเคล้ากันไปนะแต่ที่หลักๆของเราคือข้าวสารแต่ก็มีมาม่าปลากระป๋องนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องของซีดีของในหลวงของเรานะครับจำนวน
ใช่ใช่ครับ ครับผม ครับ ซีดี
1,200 แผ่น
แล้วก็มีเสื้อเนี่ยครับ
แล้วมีเสื้ออีกนะครับโอ้
มาจากครับ จาก พังเบอร์รี่ครับ
นี่พังเบอรี่นี่สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะเกี่ยวกับเรื่องเสื้อเนี่ย
ครับ 300 ตัวครับ
โอ้เป็นผ้าแคตตอนเป็นผ้าเสื้อยืดอันดับหนึ่งเลยนะ
400
400 ตัว
ครับ
400 ตัวเลยนะครับเนี่ยเสื้อสวยๆเลยนะครับเนี่ย เรามีทั้งเรามีหลายไซส์นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับมีหลายสีนะครับไม่ใช่ว่ามีสีเดียวนะครับเนี่ยที่อยู่ในถุงนี่นะ มีทั้งแขนสั้นแขนยาวมีทั้งของสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับ เนี่ยนะฮะจากพังเบอร์รี่นะครับสนับสนุนมานะครับผมแจกอันนี้แจกแบบว่า เราก็จะแจก
ครับ
พูดง่ายๆว่าแจกอย่างไม่เป็นทางการ
ฮะแจกไปเรื่อยๆใคร่
แจกเลย ในวันที่ 28 เนี่ย ที หลักๆก็คือข้าวสาร
ครับ
กับโปสเตอร์นะครับผมกับภาพเหมือนขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับ